วันนี้เราจะมาล่ากบกันครับ นะ เนี่ยครับใส่กบไว้ ตรงนี้ฮะ ใส่เบ็ดกบนะครับวันนี้ ใส่ก็จะใส่อย่างนี้ไส้เดือนตัวเล็กนะครับ ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับนะคืนนี้จะมีกบไหมครับไม้เนี้ย นี่ครับ ไม้ดักกบครับ นะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบไว้นะครับตรงเนี้ย ตรงนั้นใส่เบ็ดปลานะครับ ใส่เบ็ดปลาแล้วก็ใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบผมหายไปไหนไม่รู้ครับนั่นนะ เดี๋ยวตามดูก่อนครับ นี่ใส่เขียดไว้ครับ ไม่รู้มันลากไปไหนนะฮะ ไม่รู้มันลากไปไหนนะ โอ้โห ผมหาเจอไหมเนี่ย นะ มันหาเบ็ดผมเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนะครับขอหาก่อน เบ็ดหายไปเลยครับ เบ็ดหายไปเลยครับเบ็ดกบ หาไม่เจอครับ ใส่กบครับเบ็ดกบครับแต้มแรกครับ โอ้โห ใสสวยฮะ คืนก็หายไปตัวหนึ่งหายไม่เจอนะฮะกบครับ นี่ครับ เหมือนครับ กบแต้มแรกครับ จุดแต้มต่อไปนะครับนะ ไปไว้ที่ หายอีกแล้ว โอ้ แต้มที่สองครับ โอ้ลากไปตั้งไกลนะครับ นี่ว่านะ นี่ฮะกบครับ2แต้มครับ หาไม่เจอครับตัวนี้ หายไปเลยครับ งานกบนะครับ เบ็ด10หลังได้ กบ2ตัวนะครับ หลุดไปตัวหนึ่งครับหาไม่เจอไม่รู้ไปไหนครับ